อัดซะแล้วโปรดอมผูกเบ็ดไม่เสร็จเลย ปลาไหม นี่ยังผูกเบ็ดอยู่เลยโปรดอมเราบอก โดนซะแล้วโดนกระแหซะแล้วโอ้โห นี่ครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ลมเย็นๆนะครับ วันนี้เรามานี่กันโอ้สองคนกับโปรดอมดูสภาพเราอยู่ นี่เป็นป่าเดี๋ยวเราจะตกปลา ข้างๆแพด้วยนะครับ มันต้องแบบนี้แล้ว เข้าแล้ว จากเข้าไปพันกับเชือกอยู่ก็มาแล้วหนึ่งตัว นี่ หลังเชือกออกมา เชือกเก่าไซส์ได้อยู่นะครับ แม่ไซส์น่ารักน่าชังเลยกำลังอุ้ม นี่ครับกินเบส สีทองสวยๆเลย ต้องดูยี่สกไซส์สวยครับกับสาย8 ปอนด์8 ปอนด์เล็กๆ8 ปอนด์ ฝีมือโปรดอมดู ให้มันทำคนเดียวปล่อยมัน โอ้ยปลาอะไรอ่ะ อ่ะโอเค ปลากินดีนะครับวันนี้ได้นี่ตัวที่4ละ นี่แพ น้องดอสนะครับ บรรยากาศดี เขื่อนป่าสัก <laughs> ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่ยอมเว้ยยังไม่ยอมง่ายๆสายก็เล็กเบ็ดก็เล็ก ก็ต้องค่อยๆเล่นครับ ว้าไซส์สวยไซส์สวย น่ารักน่าชังเลยไซส์โอ้โหตัวสีสวยเนี่ย โอ้ตัวสีแวบเลยอ่ะ โอ้ยสีทองเลย กำลังขึ้นราคาด้วยทองตอนนี้โอ้โหสุดยอดอ่ะ นี่ครับโปรดอม สายมันเก่ง สุดยอด เดี๋ยวต้องไปเจอกับอาจารย์โอมเขื่อนเขาแหลมอีก เดี๋ยวต้องเจอกันอีกคู่นี้ ยอดครับ ตัวนี้มีไซส์มีไซส์ กินโพไซดอนอีกแล้วนะครับกินเบสโพไซดอนเมื่อกี้กินสปินขาด เบ็ดใครผูกเบ็ดอาจารย์ป๊อปอาจารย์ป๊อปผูกเบ็ดแม่งขาด ไอ้อยู่แล้วมาเล่นข้างหน้าแล้วอุ้ยไซส์ดีไซส์ดี กายกา อ้าว กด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  โอเค กินสองทีเลยได้ตัวเดียวขาดไปเส้นตัว อยู่ไหมอยู่ไหม อ้าวเป็นไงครับ เหยื่อเราหอม เหยื่อดี ฟิคิลเลอร์นี่ซุปเปอร์ยำโลผสมไฮเกรด สุดๆเลยโอ้โหกินดีจริง แดดไม่ค่อยมีนะครับนู่นก็มีแพตกปลาอยู่ นู่นครับ นี่ครับแพตกปลา นู่นก็แพตกปลานะครับ
อ๋อปลากินปลากิน
ปลากินลืดโดน เฮ้ยปลากินปลากิน <laughs> ทำไงดี
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ใจเย็นใจเย็นเอาทีละตัวทีละตัวอันนี้หลังไปแล้ว เฮ้ยอันนี้เข้าต่อป่ะไม่รู้เนี่ยคึกคักคึกคัก เข้าหญ้าแล้วเนี่ยแต่สายใหญ่อยู่ไม่เป็นไร
ไอ้นี่ก็ใหญ่
เอา งานมา เดี๋ยวต้องปิดโทรศัพท์ก่อนละ
สำหรับผู้กดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ส่งไปที่ข้อความ Facebook ของ Pop Fishing นะครับ แล้วอีกช่องทางหนึ่งนะครับ กดติดตามแล้วให้คอมเมนต์บวกนะครับ ในช่องความคิดเห็นครับ ในช่องความคิดเห็นของช่อง YouTube นะครับ ผมจะได้รู้นะครับว่าใครกดติดตามแล้ว ผมจะเอาผู้ที่ติดตามนะครับ จับฉลากหมุนวงล้อให้รางวัลฟรีๆกันไปเลย
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ได้โอ้วิ่งจูดเลย ปากกาปะ โอ้โหเดี๋ยวมาสู้ข้างหน้าพันกระจุยกระจาย4 โมงเย็นแล้วครับตอนนี้ เข้าตอละเข้าดงละ เนี่ยมันชอบเข้าดงเนี้ยปัญหาที่นี่คือสนุกตรงเนี้ยสนุกตรงมันเข้าดงเนี่ยกว่าจะเอาออกจาก นู่นครับมันจะมีตออยู่ข้างหน้าเราเป็นกอไม้อ่ะ มันก็จะเข้าไปพันเราก็โอ้ยกว่าจะเอาออกได้โอ้โหแต่สีสวยกดกดกด ออกมามากดต่อสู้สู้สู้ ครับ นี่ปากกาครับ ปีหน้าน่าจะใหญ่ขึ้นเยอะนะปากกาที่นี่ ไซส์นี้ก็กดเบ็ดสนุกครับ โอ้สวยอยู่ ครับผัดข้าวกินกันเองนะครับอยู่บนแพก็แบบเนี้ย สนุกดีนะครับ ช่วงรอปลาใหญ่ช่วงรอปลาใหญ่ของโปรดอมก็ ตกปลาเล็ก มีเพื่อนโปรดอมเขาอยากกินปลาทอด โปรดอมบอกกูจะตกไปให้มึงกิน มึงต้องกินให้หมดวันนี้ ดูกันเดี๋ยวเราตามไปดูโปรดอมตกนี่ครับ ตรงนี้หน้าแพเราเองนะครับ นี่ไปละ คือเล็กๆ หมับมาเพลินแล้วครับ ใครเป็นเพื่อนโปรดอมต้องซวยแน่นอน มันจะต้องกินปลาให้หมดวันนี้ เป็นสิบตัวแล้วมั้ง
ได้อยู่
ฮะ
ได้
เก่งเว้ย นี่ครับวันนี้เราได้ปลา 3-4 ตัวโอ้โหแต่ปลาหลุดปลาขาดไปบานเลยครับ นี่เลยเหยื่อเด็ด ที่โปรดอมใช้อยู่นี่ครับ ซุปเปอร์ยามโร Fish Killer หอมมากตัวนี้นะครับโอ้โหคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีนี่ ไฮเกรดฟิชคิลเลอร์ระดับพรีเมียม นะไฮเกรดระดับพรีเมียม เราคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี เอาไว้ให้นักตกปลาใช้กันนี่เรามาดูตกปลาเล็กเดี๋ยวดอมก็จะตกปลาเล็กไปทอดให้เพื่อนเขากิน นี่ครับ รุ่นอยู่ไหนอ๋อ อ้าวเป็นไงเป็นไงมาแล้วนี่ หมดวันนี้หมดฝูงครับเจอไฮเกรด ฟิชคิลเลอร์ไปหมดแน่นอน หมดฝูงแน่
มีร้อยมีร้อยมีร้อยหมดร้อย
หมดร้อยแน่นอนนี่ครับนี่ชุดนี้เลย มันกินดีจริงๆมันอร่อยมันหอมนะครับ
ไม่เข้า
อุ้ยเฮ้ยใหญ่นี่ว่ะ
ใหญ่ออกมา
เฮ้ยใหญ่อยู่ ต้องเคลียร์ไหนก่อนปะ โอ้ย
มาเป็นพวงเลยครับ
ยังใหญ่ยังใหญ่มาเป็นพวง เข้าดีเข้าดี
มาแล้ว รอด รอดละ
ทางซ้ายมาทางซ้ายขวาตอเยอะ ทางขวาต้นไม้เยอะ
โอ้ยนนจันใหญ่
โอ้สู้สู้สู้
<laughs>
โอ้ยใหญ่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  ว้าวไซส์สวยไซส์สวยใหญ่อีกแล้ว ดูดู นี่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  ใส่ตัวนี้ลงไปโอ้โหสุดยอดเยอะใส่เยอะๆใส่อีกงัดใส่อีก ใส่อีกใส่อีกไปแล้ว ไม่โดนแล้ว มาขวาแล้วมาแล้ว ล้างไว้ล้างไว้แล้วค่อยมาเล่นตรงนี้ ปากกานะครับตัวนี้ปากกา เป็นไง สุดยอดนะ <laughs> เป็นไงเหยื่อไฮเกรดฟิชคิลเลอร์เป็นไง สุดยอด นี่ครับนี่ลากมาให้ดู นี่เลยนี่
เหยื่อ Fish Killer นะครับสามารถสั่งได้ที่ Lazada หรือ Shopee นะครับหรือร้านค้าใกล้บ้านหรือเพจ Fish Killer เหยื่อตกปลามหาเทพนะครับ
นี่ครับตื่นเช้ามาก็ เช็คอุปกรณ์นะครับโปรดอมเขาเช็คอุปกรณ์แล้วก็ผูกตะกร้อใหม่ เซ็ตตะกร้อกันใหม่โอ้โหที่นี่เปลืองอุปกรณ์มากเพราะว่ามันมีต้นไม้อยู่ เนี่ยฮะตรงเนี้ย นี่ครับ ปลากินปุ๊บโอ้โหมันเข้าเลย เข้าออกไม่ทันก็เจ๊งอะครับเนี่ยดู นี่ปลาแรด ทอด ตัวงามๆ <laughs> เช้านี้ครับกินปลาแรดทอดกัน จะกระเด็นกระเด็นหน่อยเพราะเราไม่มีเกลือ นี่เป็นไง ยอดครับไฟอ่อนๆทอดไป ตกปลาไปด้วย ทอดปลาไปด้วยอร่อย วันนี้ต้องใช้ยุทธวิธีแบบนี้หลังจากที่2 วันที่ผ่านมาปลามันขาดไปเยอะมาก ขาดไก่ดงตรงนี้ครับเนี่ยดงตรงนี้ เพราะนั้นเนี่ย นาดอสก็เลยให้อาเข้ามาช่วยเอาเรือมาสำรองไว้ พอปลากินปุ๊บก็โดดลงเรือ เป็นที่สนุกสนานกันไปสำหรับโปรดอมชอบ ครับ แน่นะ ถ้าเราลากเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะติดไอ้ดงเนี้ย เจ๊ง เนี่ยครับเนี่ยมันจะติดไม้ดงเนี้ยครับเจ๊ง แต่ตอนเนี้ยเราจะได้เพราะว่าออกไปหามันเลย กลับมาแล้วพร้อมกับผลงาน นี่ครับ แต่ดูนี่ปอดอมเฮ้ย2 โล 3 โลอ่ะได้อยู่2 โล นวลจันทร์ป่ะ
เอาอีกแล้วครับผมวันนี้ หมายนี้ตกไม่มีเรือแทบเอาตัวไม่ได้เลย
ช่วงนี้ปลาหยุดกินเรากินข้าวครับโปรดอม
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ปลากินดีไหมโอ้สุดยอด <laughs> หมายก็โหด
ถ้าปลาใหญ่ถ้ารู้ปลาใหญ่โดดลงเรือเลย
โอ้สุดยอด
สุดเต็งหมายนี้
อันนี้ขาดไปกี่ตัว
ขาดไปสี่
<laughs> ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่
<laughs> เข้าดง ประมาณกี่ตัวโอ้โหนี่ขาดไปเป็น10
ตรงนี้ประมาณ20ถ้ารวมปลาเล็กด้วย
ขาดไปอีกไม่รู้เท่าไหร่
2 โลขึ้นตรงนั้นเลยเนี่ยปากกาเนี่ย
ปลาไซส์สวยๆเนี่ย แพดอสเขื่อนป่าสักมันแบบนี้นี่เองครับ
มัน
อุปกรณ์ก็พังชิบหายไว้วัด ลอกพัง เบ็ดพัง ตัวเบ็ดหักสายขาดโอ้โหดูสายนี่ดูสายโปรดอมดูดิ
สายขาด
โอ้โห
ไม่ใช่ 3-4 ม้วนอ่ะต้องมี
เนี่ยสายดูโอ้โหโหดมาก
โอ้
สนามนี้โหดครับแต่ก็สนุก
สี่
มันดีครับ 4:30แล้วครับเดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ นี่มาช่วยนะครับ ปลาโอ้ก็นี่ตกเล่นไอ้ดอมมันตกเล่นนะเนี่ย กลับไปกินบ้านไปทอดชอบปลาเล็กๆก็ขาดไปประมาณสัก หลุดขาดก็ต้องมีถึง10กว่าเหมือนกันนะ
10 กว่าตัว
เยอะอยู่เยอะอยู่นะหลุดขาดเยอะอยู่นะ
ใช่เยอะเยอะมากหลุดขาด อุปกรณ์ระเบิด
ยังไงเหยื่อเรา
ต้องยอมรับเลยว่าทริปนี้อุปกรณ์ไม่พร้อมจริงๆ
แจ๋ว เราไม่คิดว่าจะเจอหมายโหดขนาดนี้ไงดูไม่น่าโหดอ่ะโอ้โหแต่หมายโหด
โอ้โหไหวเลย
สุดยอดครับ สนุกไหมโปรดอม
สนุกมากแต่ก็
เป็นไงครับเหยื่อ
เหนื่อยมาก
Fish Killer อาทิตย์เป็นไง
สุดยอด
<laughs> เดี๋ยวเราฝากปลา ป๋าไปให้ คนละตัว อันนี้ของเราเดี๋ยวก็เป็นภาระเก็บกันเอง นี่ครับสภาพ
ลุก
<laughs> รกลุงลังไปหมดเลย ลอกพังไปหลายตัวเหมือนกัน ไอ้น่าโยนทิ้งน้ำแม่งพังไป 2-3 ตัวแล้วพัง2 ตัวเลยครับ ซื้อมาตัวละ
เละเทะ
2,000 กว่าบาทช่างมัน ไม่ได้ซีเรียส โหแต่ บรรยากาศน่ามาตีชะโดมากนะครับคาใจโปรดอมสุดๆนี่โอ้โหดูบรรยากาศรอบๆเนี่ยครับชะโดขึ้นเยอะลูกคอกก็เยอะปีนี้นะครับ นี่ไงน้องๆที่แพนี้ครับ ฝากปลาไปให้แล้วคนละตัวนะ ให้ไป5 ตัว ฝากปลาไป5 ตัวมาต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
สายใหญ่ๆอุปกรณ์หนักๆสายสัก 30 หรือ
มาแพดอสนะครับ เตรียมอะไรมาบ้างสายใหญ่ๆ
40 ปอนด์ลองสักถ้าจะเป็นก็เป็นสักเบอร์สัก 3,000 ถึง 4,000
อย่าเอาเล็กๆแบบเรามา
อย่าหาทำ
<laughs> อย่าหาทำเล็กๆนี่ดูเจอไอ้ดงนี้เข้าไปก็อ้วกแตกแล้วเนี่ยนี่ดู
เอ้า
เนี่ยมันโผล่น้ำมาเท่านี้
เฮ้ย ได้มาอีกตัว
มันโผล่น้ำเท่านี้แต่ข้างล่างมันเยอะมากนะครับ นี่ตอนนี้โปรดอมเก็บเบ็ดนะครับ
ได้มาอีกตัวหนึ่ง
ก็ได้มาอีกตัวหนึ่งอันนี้ปลาฝากแม่ ปลาหมอนะครับนี่เอาปลาฝากแม่โปรดอมนั่งตกเล่นข้างแพ
มันเหยียบ
ปลานี่เดี๋ยวเราก็ไปแจกคนงานนะครับ บ๊ายบายครับโอ้โหสนุกมันชิบหาย
ครับสำหรับผู้ที่กดติดตามช่อง Pop Fishing นะครับ ผมเนี่ยก็จะมีรางวัลแจกจับฉลากแจกให้ FC นะครับสำหรับผู้ที่มีรายชื่ออยู่แล้วผมก็ list มาสำหรับคนที่รายชื่อตกหล่นก็แจ้งมาได้นะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับ ให้แคปหน้าจอนะครับ กดคำว่าติดตามแล้วแจ้งมาใน Facebook ก็ได้นะครับ หรือกดติดตามแล้วกดบวก1ในช่อง YouTube นะครับ ในคลิปนี้นะครับ หรือคลิปต่อไปก็ได้นะครับ ซึ่งผมจะ list รายชื่อไว้แล้วก็ทำการมอบของรางวัลให้ FC ตลอดนะครับ ฟรีๆกันไปเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ส่งให้ฟรี แล้วก็ฟิชคิลเลอร์สนับสนุนหัวเชื้อมาด้วยนะครับ ครับคอยติดตามครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปนะครับ